เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาว Siriphorn Konwong ครูโรงเรียนบ้านโคกกระเทียมราชดำริบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในลำดับแรกขออธิบายลักษณะและบริบทของโรงเรียนบ้านโคกกระเทียมราชดำริบำรุงให้ทุกท่านได้ทราบ โรงเรียนของข้าพเจ้าตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี แต่เป็นเขตชานเมืองกึ่งชนบท สภาพครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ขาดความพร้อมในการเรียนรู้และประสบปัญหาการหยุดเรียนในช่วงวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนขาดความรู้และทักษะสำคัญในการเรียนรู้วิชาต่างๆ โรงเรียนของข้าพเจ้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีบุคลากรครูรวมทั้งท่านผู้บริหารจำนวน สิบห้า ท่าน โดยข้าพเจ้าได้สนอขออภัยค่ะ โดยข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการริเริ่มพัฒนา ปรับปรุงพัฒนางาน และสอนให้นักเรียนมีกระบวนการคิด โดยมีการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้นะคะ จากการปฏิบัติงานและจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ซึ่งเป็นเด็กที่กำลังโตและกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น มีความสนใจในเรื่องต่างๆที่หลากหลาย และจากการทำ พี แอล ซี กับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังมีปัญหาในเรื่องการอ่านออกเสียงของคำ ขาดความเข้าใจ ขาดความรู้ในเรื่องเสียงในภาษาไทยอยู่หลายหัวข้อ และนักเรียนก็จะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของการพูดสื่อสาร ถ้าอ่านออกเสียงคำหรือเขียนไม่ถูกต้องไม่ชัดเจน ก็จะทำให้การสื่อสารผิดพลาดได้ อย่างเช่นคำว่ากับ และคำว่ากลับ หรืออย่างเช่นคำว่าฝันกับคำว่าขวัญ จะเห็นได้ว่าคำหนึ่งเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียว ส่วนอีกคำเป็นพยัญชนะควบกล้ำ นักเรียนหลายคนยังมีความสับสนในการเขียนและออกเสียง นอกจากนี้ยังมีคำที่เขียนเหมือนคำควบกล้ำ แต่ไม่ออกเสียงรอเรือในการควบกล้ำ นั่นก็คือคำควบไม่แท้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มีความมีประสบการณ์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำมาใน ระดับชั้นที่ผ่านมา แต่เมื่อทำการทดสอบ ให้อ่านออกเสียง หรือให้เขียนคำ พบว่านักเรียนยังเขียนไม่ถูก ออกเสียงไม่ถูก ยังไม่สามารถจำแนกลักษณะของคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำแท้ไม่แท้ไม่ได้ ไม่สามารถอธิบายลักษณะของคำดังกล่าวได้ถูกต้อง เขียนและออกเสียงไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าจึงเกิดแรงบันดาลใจ ในการที่จะจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเป็นผู้คิดวิเคราะห์สังเกต ลักษณะของคำควบกล้ำทั้งควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ให้ได้นะคะ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลงมือสังเกต วิเคราะห์คำความแตกต่างของคำทั้งสองประเภท ให้นักเรียนสร้างความคิดรวบยอดได้ด้วยตนเอง ใช้กิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้ฝึกฝน ได้ทดลองทำ ได้เล่นสนุก ได้ทายปริศนาคำทาย ได้ทายภาพปริศนา โดยเลียนแบบรายการโทรทัศน์ มีการร้องเพลงเพื่อสร้างความสนุกสนาน และก็จะได้จดจำเนื้อหาความรู้เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ได้ โดยข้าพเจ้าจะคอยสังเกตพัฒนาการของผู้เรียนอย่างใกล้ชิด ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหา และสามารถยกตัวอย่างและตอบคำถามได้หรือยังนะคะ ในเรื่องของทักษะทางภาษาก็ต้องมีการฝึกซ้ำแล้วก็ทำย้ำบ่อยๆ ข้าพเจ้าก็จะค่อยๆฝึกให้นักเรียนได้เกิดความชำนาญ ข้าพเจ้าจะใช้หลักของการให้นักเรียนได้สร้างความคิดรวบยอดให้ได้ว่าคำแต่ละประเภทนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ พยายามเชื่อมโยงความรู้เดิมของนักเรียนกับความรู้ใหม่ที่กำลังได้รับนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรู้และเป็นความรู้ที่คงทนค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ ในชั่วโมงที่นี้นะคะ ก็พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้เป็นอย่างดี สามารถผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทุกด้าน สามารถทำชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จส่งทันเวลานะคะ มีทัศนคติที่ดีในการเรียนวิชาภาษาไทย สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าหวังว่าการจัดการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ จะทำให้ผู้เรียนสามารถอธิบายลักษณะคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ได้ สามารถจำแนกคำได้ถูกต้อง เห็นประโยชน์และความสำคัญของการพูด การเขียน การอ่านคำควบกล้ำได้ถูกต้อง แล้วก็ใช้คำควบกล้ำต่างๆในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ